นี่ลุงอ้วนวิธีดำนามันถือวิธี
ฮะ เพ่งไหนน้อง
ต้องใช้น้ำเที่ยง
ฮะ
น้ำเที่ยงต้องเร่งให้มันตรง
น้ำเที่ยง เอาต่อไปเฮ็ดก่อสร้างแวนบ่
ให้มันตรง มันโมแมนมันคนละงานกันอันนี้ซื้อมาใหม่ผลิตออกแบบเอง
บ่ ชื่อ บ่
อันนี้กล้อง กล้องจุลทรรศน์ ช่องวัดระยะ
จุด จุดละ
แมนจุลทรรศน์ ตั้งกล้อง
ตั้งกล้อง
อันแรกเล็ง
โอ้ จบจบวิศวะมาบ่
อุ้ยนี่แหละวิศวะ เด้งเร่งเร่งเอาครับเอา
มองไหน
สองหลา
สองหลา
สองหลาหาเส้น
สองหลาเส้น
กลมลงตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้
ใต้ใต้
แรงแรงลมสองเมตรห้าสิบ
สองเมตร
กดอากาศต่ำ ห้าสิบแรงมา
จึ๊ก
ลงไปโอเคเดี๋ยวลุงเร่งเร่งห้าสิบแรงมา เร็วเร็วเร็วเบื้องน้ำบาดาลเบื้องน้ำบาดาลเออนั่นแหละน้ำบาดาลอยู่หมองนั้นอ่ะลุงเอาเลย
จึ๊ก
โอเคน้ำแห้งมันมีน้ำบาดาลทั้งใต้เดี๋ยวใส่น้ำเที่ยงก่อน วัดวัด
วัดวัด
โอเคลุงเลยเร็วเร็วเร็ว
ได้ยัง
ได้แล้วลุงเลยแล้ว
เมื่อย ได้แล้ววะ
ได้แล้ว โอเคลุงเอาเลยนี่มึงนี่
ตรงนี้ป่ะ
นี่มึงนี่
จึ๊กโอ
มามา
้
เอาได้อยู่ลุงเอา
มองไหนมองไหน
มึงนี่มึงนี่
มองพี่ห่าง ตามมั้งตามโอ้
เสื้อหรอนี่ มันจะเป็นแรงดันน้ำซัดมันบ่มันกี่ซัดกะเขาเนาะ
เออ
มึงนี่พอดี เนี่ยเดี๋ยวส่องกล่องไว้ก่อน
โอ้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
ขวาขวาขวาลุงขวาขวา
หัว
อีกหาเส้นอีกหาเส้น
หาเส้น
ยับอีกยับอีก
ยับอีก
โอ้ยเห็นเห็นมันเซิงกันนี่ โอเคลุงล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 ง
ลง
ลงลง
เฮ้ยมึงมาเฮ็ดเอาซาโอ้ยมึงเฮ็ดแม่ โอ้ยเนาะโอ้ย
โอ้ ดำหน้าต้องถึงวิธี